โอเคค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะคะกลับมาพบกันอีกครั้งกับกะเทยไม่เคยขาดทุนจ้าคุณแม่ วันนี้เราจะเริ่มต้นช่วงเวลาดีๆ ด้วยกิเลนกิจใจอะไรคุณพี่ค่ะ อ่ะมันจะเป็นยังไงไหนเราไปเจอกันหน่อยซิสำหรับวันนี้นะ มากับทุน 300 บาทจ้า เริ่มไปเลย bet 3 บาท auto 50 หมุนไปเทอร์โบด้วยเริ่มเลยอ่ะ นะคุณพี่นะเอาวันนี้อยู่กันที่เดิมเลยค่ะ mega-game.cc จ้า เล่นตามช่วงเวลากลุ่ม Lucky All Time เลยนะ วันนี้กิเลนมาแต่เช้าเลยนะจ๊ะ อ่ะ มาไม่มามาจริงหรือเปล่าไหนไปดูกันเลย นะ โอ้โหโอ้โห ไหลเป็นเทน้ำเทท่าเลย ไหลเป็นขี้ท้องเสียเลยนะจ๊ะ วู้เลิศนี่ นี่ มันยังไง มันยังไง ฮะ เออ ไหลอีก เอ้า ไปอีกจ้า ไปอีก เออ เอ้า10ต่อทีนี้ นี่ โอ้โห โอ้โห ไหลอยู่ เอ้า scatter ลง5ตัวแล้วจ้า5ตัวจ้า มาปุ๊บลงปั๊บนะ โอ้โห โอ้โอ้โอ้เอวเอายังไงจ้าไปเลย เอออ่ะเท่าไหร่ เออ อ่ะ10ครั้งกับคุณสาวนะ ไป เริ่มเลย โห มาไวเหมือนกันนะเนี่ยวันเนี้ยเนี่ย ปุ๊บปั๊บรับโชค นี่ มึงไหลเลยค่ะ มาอีก bet 3 บาทนะทุกคนนะ bet 3 บาท bet 3 บาท3 บาทจ้า โอ้โหโอ้โห โอ้โห นะ นะจ๊ะ เดี๋ยวไงช่องทางการเข้าถึงกลุ่ม Lucky All Time มาใครสนใจเดี๋ยวทิ้งช่องทางการเข้าไว้ให้ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้เลยจ้าคุณพี่จ้าอ่ะ อ่ะ ไงในช่วงเวลานี้ก็ขอฝากนี่ด้วยแล้วกันนะ ช่องสำรองนะกะเทยไม่เคยขาดทุน V2 กับเพจ Facebook กะเทยไม่เคยขาดทุนจ้า ไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยเด้อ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 เดี๋ยวไงจะมีกิจกรรมพิเศษพิเศษยังไงเรามารอชมเลย อาจจะเป็น แจกเล็กๆน้อยๆหรือแจกใหญ่ไปเลย มาลุ้นกันนะ ติดตามกันได้เรื่อยๆ มีแน่ๆ มีเลย แจกเลย เออ นี่คูณ25แล้วมึงเอ้ย โอ้โห มาละ มาละ คูณ25กับอีก5ครั้งอะขอคูณ30หน่อยไปได้ไหม อ่ะ28แล้วจ้า28แล้วจ้า นี่ได้มาอีกได้มาอีก60 บาท เออ เดี๋ยวยังไงล่ะ นี่แน่ นี่แน่สะบัดผมอ๋อสะบัดต่อสะบัดสะบัดเลยเออ นี่31ค่ะ ไปต่อเด้อ ไหล ไม่ไหล เฮ้ย มันยังไงเนี่ยมันยังไงเนี่ย เอ้า ไหลไปต่อสิลงมาเลยเจ้ เอ้า ไหลอีกอ่ะ37ไหลอีกไหม ไหลเคได้เอ้า ไม่เป็นไร40แล้วเอ้า เงาดี43ค่ะไหลอีกนี่ มึงเจอเลย43 46เอ้า 50ปะเนี่ย50ไหมเนี่ยเฮ้ย46แล้วค่าคูณ46เฮ้ย ไม่ได้ได้มาง่ายๆเด้อคูณ46นี่ ว่าไปเด้อ โห วันนี้อ้าว คูณ49อีหนูลูก อ่ะ คูณ49อีก2ครั้งจ้ะ51ได้หรือ52 51ป่ะ49 50 51 52 52จะได้ไหมเอามาดูไปมึงเลิศไหม อีกเอ้ามาเพิ่มอีก1สปินไปเลยไป เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ โหจบที่49จ้า จบที่คูณ49ค่ะกับสิริรวมวันนี้840 บาท90 ตังค์นะ คอหมุนอีกนิดนึงอ่ะเบ็ด5ไปเลย30ไปเผื่อมาอีกอ๋อ ยังไงอ๋อ ใครคิดดังก่อน อี มาไหม มาไหมจ๊ะ มาหรือเปล่า หิวเหลว เอ้า อ่ะลงอีกไหมเนี่ยลงอีกไหมเนี่ย ลงอีกไหมจ๊ะ ลง อ้าว มีวาย ไหลต่อได้ไหม ไหลต่อได้ไหมอ้าวไม่ได้เอาได้ ได้จ้าได้อีกไหม10ลง10ลงมา10อ้าว อ้าว โอ้ว่างขนาดนี้ก็ลงให้หนูเฮ้อะ ลงเถอะเจอเอ้ายังได้ต่อจ้า โอ้โห โอ้โห เงินช่อง2เอ้าเงินเอาอีดอก ลงค่ะช่อง3ช่อง1ช่อง3ไม่ลงช่อง2กูงงเหมือนกันนะ อ่ะอีกนิดนึง อีกนิดนึง ขออีกนิด เฮ้ยได้บางดี นิดนึง ขอน้อย ไอ้มาห่อแล้วอีดอก <laughs> ไม่ไปค่ะ ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย อ้าว โอ้โหเงียบกริบ เงียบชี่ ไม่มาเลย เบ็ด5 บาทไม่เข้าว่าเบ็ด3 บาทแล้วแบบลงรัวมาก นะ นะจ๊ะ นะจ๊ะยังไงล่ะยังไงล่ะอ้าวยังอ้าว10เออ เย่ เอ๊ะอ่ะเออ โอ้โอ้โอ้ เศร้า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  เอาไปเบิ่งดูนี่ เบิ่งดูนี่เออเออเบิ่งดูนี่ เอา จังใดนี่ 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 ว่าดู ว่าดู อีกนิดเอาอีกนิดเออไป อืม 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 อืมแบบนี้เอา เอา เขาสิบ่เป็นตาใดละล่ะเศร้าพี่น้องเศร้าเศร้าเศร้า เนาะอ่ะโอเคค่ะเรามาสรุปเกมกันเลยคุณพี่จ้าคุณพี่จ้านะวันนี้มากับ ทุน300 บาทกับไอ้กิเลนหนุ่มนะได้กำไรมานี้เลย700 7 8 800ปะอ่ะ800นะตอนนี้อยู่ที่1,100คุณพี่ เบท3 บาทเข้าฟรีเกมทีเดียวรู้เรื่องนะ อ่ะสำหรับใครที่กำลังดูอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะคอมเมนต์กันได้เด้อเนาะเจอกันคลิปหน้าตอนเย็นนะจ๊ะพี่ๆจ๋าวันนี้ต้องขอลากันไปก่อนเด้อคลิปหน้าจะพาไปเล่นเกมอะไรติดตามกันได้เลยจ้าบ๊ายบายจ้า